พี่น้องทั้งหมด6คนนะคะ แต่ก็นวรัตน์ก็เป็นคนที่6มีผู้ชายทั้งหมด5คน
ผู้ชาย5คนแล้วก็
ค่ะ
แสดงว่าคุณนวรัตน์นี่ก็เป็น
คนสุดท้อง
คนสุดท้องแล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วย
เป็นพี่ใหญ่ของบ้านเนี่ย
อ๋อ
พี่ๆเขายกให้เป็นพี่ใหญ่
พี่ใหญ่จริงๆก็คือเป็นน้องเล็กเป็นน้องคนเล็กคนที่6นะครับ
อ่า ใช่ <laughs> ใช่ใช
ก็
่
พูดถึงฐานะทางบ้านนิดนึงตอนนั้นคือฐานะทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
สมัยก่อนของเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่แทบจะไม่มีอยู่ใน แหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเลย เพราะว่ามันเป็นเมืองที่อัตคัด กันดารมาก และครอบครัวของเราก็เป็นครอบครัวที่ยากจนทำธุรกิจด้านประมง
ถือว่ายากจน
ค่ะยากจนมากไม่ใช่มากมากมาก
ก็คือเมื่อก่อนทำธุรกิจอะไรครับ
ก็เริ่มต้นจาก พ่อแม่ทำประมงนะคะประมงน้ำลึกที่ออกไปเป็นเวลาเดือนเดือนแล้วถึงจะกลับเข้ามานะคะ
อุ้ยนั่นก็คือหมายถึงว่าคุณนวรัตน์ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยป่ะฮะ
ค่ะก็ต้องทาง พ่อก็ออกประมงกับร่วมกับพี่ชายส่วนแม่ก็อยู่ทั้งบ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านโชห่วยร้านก๋วยเตี๋ยวสมัยโบราณนะคะมัน
ครับ
ครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำพอสมควร แล้วก็มีเวลาว่างในช่วงกลางคืนก็เราก็จะไปทำขนมหวาน
ทำเพื่อไปขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ขนมหวานใช่ แม่ก็จะหา คุณแม่ยังนุ่งจูงกระเบนนะคะสมัยโบราณก็จะนุ่งจูงกระเบนแล้วก็
ครับ ครับ
ไปขายแถวสถานที่ทั่วๆไปที่ ยังพอมีแหล่งของคนงานทำงานบ้าง
นั่นก็คือคุณนวรัตน์เนี่ยก็ต้องแบบไปด้วยตลอดกับคุณแม่
ค่ะ สมัยเด็กๆมันค่อนข้างที่ธุรกิจไม่ค่อยแน่นอนนะคะแล้วก็ บางส่วนที่เข้ามาในบางทีเราก็จะไป ทำไร่ ปลูกมันปลูกแตงโม ปลูกต้น
ก็คืออยู่แถวพัทยานี่แหละ
ยาอยู่ในพัทยานี้ค่ะ
คือที่เราพูดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเราหมายความว่าพัทยาเมื่อสมัยตอน
เมื่อประมาณ
กี่ปีผ่านมาครับ
50 กว่าปีผ่านมา
อันนี้คือ50กว่าปีนะฮะเมืองพัทยาไม่ได้เป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่ได้เป็นแบบนี้อะ
ไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือมันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว
ใช่
มันเป็นแถวนี้มันเป็นแบบพวกป่าพวก
ใช่
ต้นมะพร้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คน สมัยก่อนคนส่วนใหญ่ที่ทำงานกันหรือธุรกิจกันก็เกี่ยวกับ ทำสวนทำไร่
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ทำประมง นะคะ
อืม
ประมงแล้วก็ สมัยของพี่น้องและเด็กๆก็จะ อยู่กับน้ำทะเล มีปูมีปลา มีไอ้พวกปิง วิ่งเล่นอยู่ ซึ่งมันไม่มีค่าอะไรเลย
อ่าฮะ
ไม่มีค่าอะไรเท่าไหร่ ซึ่งเปรียบเทียบกับสมัยนี้มันต่างกันเยอะ
ครับ
สมัยนั้นเวลาที่เราเห็นปูเห็นปลาวิ่งเราแทบจะจับแล้วก็ โยนทิ้งวิ่งเล่นกันอยู่ชายทะเล
อื แต่ณสมัยนี้มันไม่มีอย่างนั้นแล้ว
แต่ มันไม่มีแล้วมันแทบจะไม่มีแล้วเพราะว่ามันเจริญขึ้น หลายพันเท่าเยอะมาก
ครับความเจริญด้วยความเจริญเนี่ยนะฮะเมื่อประมาณ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยทำให้ เมืองพัทยาจะแตกต่างกันมากนะฮะ
ต่างเยอะ
คือคุณนวรัตน์เนี่ยจริงๆก็คือบ้านเกิดเป็นคนที่นี่คนเมืองพัทยาเลยก็คือทำ
จ้ะ
ไร่
จ้ะทำไร่ทำประมง
หาประมงทำประมงอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอด
ขายโชห่วยขายขนม สารพัดอาชีพที่เราสามารถทำได้
เรียนหนังสือก็เรียนอยู่ที่นี่
อยู่ที่พัทยาเนี่ยค่ะที่โรงเรียนเมืองแปดสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าพัทยานุกูล
พัทยานุกูล
จ้ะ
ก็คือเห็นบอกว่าโรงเรียนอยู่ใกล้ๆบ้านด้วย
โรงเรียนเนี่ยห่างกันประมาณสัก400 เมตรแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่โล่งมันไม่มีการก่อสร้างดังนั้นแล้วเช้าเราจะช่วยแม่ทำ ร้านก๋วยเตี๋ยวขายของโชห่วยพอระฆังโรงเรียนสั่นกิ้งกิ้งเราก็จะได้ยินแล้วเราก็จะวิ่งไปโรงเรียน
อ๋อคือวิ่งจากบ้านมาโรงเรียนได้คือ400 เมตรได้ยินแน่เสียงระฆัง
ได้ยินแน่นอนนะคะ
เรียนจบชั้นปไหน
ชั้นป.4 ที่โรงเรียนพัทยานุกูลนะคะเพราะช่วงเมื่อสมัยก่อนมีแค่ป.4 ค่ะ
ก็คือจบป.1
จ้ะ
ถึงป.4 แล้วไปต่อที่ไหนอีกไหมครับ
ก็ไปต่อที่โรงเรียนบุญพึ่งที่อยู่นาเกลือนะคะก็จะจบที่โรงเรียนบุญพึ่งแล้วก็หยุดไประยะหนึ่งเพราะว่าสุขภาพไม่ดีแล้วเป็นโรคเกี่ยวกับในท้อง
ครับ
เลยคุณแม่ก็เลยบอกว่า ตามภาษาคนสมัยโบราณก็จะบอกว่า ลูกสาวเอาไว้บ้านเก็บไว้ก่อน
อืม
ประมาณนี้
อ๋อ
<laughs> ของรักของหวงเก็บไว้ก่อน
คุณนวรัตน์มาเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเริ่มประมาณสักอายุ15นะคะก็รู้สึกว่า ในระหว่างที่เราอยู่บ้าน ระหว่างที่หยุดพักเรียน
ครับ
ก็เลยได้ไปหัดเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า
ครับ
พอเรียนได้ระยะหนึ่งก็ มาเปิดร้าน ตัดเย็บเสื้อผ้าก็เป็นรายได้ที่ดีพอสมควรนะคะ
อันดับแรกก็คือเริ่มตัดเย็บเสื้อผ้าเปิดร้านเปิดตัดเย็บเสื้อผ้า
ค่ะ
ก็คืออยู่บริเวณบ้านใช่ไหมฮะ
อยู่ที่บ้านเลยแล้วก็สอนคนอื่นตัดเย็บไปด้วย
อันนี้คือเราไปเรียนมาแล้ว
ไปเรียนมาแล้ว
แล้วก็มาเปิดร้านเอง
ค่ะอยู่ประมาณสัก 5-6 ปี
ที่เปิดร้านเย็บเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ 5-6 ปี
สมัยก่อนที่แถวพัทยามันจะไม่มี ห้างหรือร้านที่เป็นแฟชั่นเท่าไหร่
ครับ
เราก็ไปซื้อผ้ามาแล้วเราก็มาตัดเป็นเสื้อเป็นชุด กระโปรงบ้างห้อยเป็นชุดไทยบ้างห้อยแล้ว คน มันเริ่มจะมีเกี่ยวกับพนักงานโรงแรมหรือร้านอาหารเข้ามาบ้างก็เราจะมาซื้อมาดูมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ก็คือเปิดร้านเย็บเสื้อผ้าเนี่ยได้ประมาณ4-5 ปี
5 ถึง 6 ปีค่ะ
ประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้น
ค่ะ
มาทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นก็ขยับขึ้นมาโดยการ เปิด หลังจากที่ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ระยะหนึ่งมีความรู้สึกว่า ด้วยนิสัยตัวเองแล้วไม่ค่อยอยากอยู่กับที่ว่า อยากทำอะไรที่มันมีการขยับ ขยายได้บ้างก็เลยมาเปิดร้านขายโชห่วยเหมือนร้านขายกาแฟโบราณสมัยนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่สมัยก่อนมันจะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคือทุนที่ได้มาคือได้มาจากไหน
จากการตัดเย็บเสื้อผ้า
จากการตัดเย็บเสื้อผ้า มาเปิดร้าน
โชห่วยค่ะขายของชำขายกาแฟโบราณ
โชห่วย เปิ ดนานไหมครับ
เปิดได้สักระยะหนึ่งไม่นานมากประมาณสัก ปีกว่า
นี่หมายความว่าก็คือร้านเย็บเสื้อผ้านี้ก็คือปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วค่ะ
ร้านโชห่วยก็ปิดไปแล้ว
ตอนนี้พอหลังจากตัดเย็บเสื้อผ้าก็มาทำร้านโชห่วย ทีนี้มีความรู้สึกว่าพอดีจังหวะนั้นพอดีทางแม่บอกว่ามีร้านว่างอยู่
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเป็นร้านอาหารเล็กๆที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับ แขกสามารถมานั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้บ้าง
นั่นแขกนี่หมายถึงฝรั่ง
ฝรั่งเพราะช่วงจังหวะนั้นอเมริกันจะลงแล้ว
ฝรั่งก็ส่วนใหญ่ อันนี้เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาจาก อุตภเปา
ครับ
ค่ะเขาก็
คือพูดง่ายว่าเขาย้ายมาจากอุตภเปามา
ค่ะ
ก็มา
ค่ะ
ปักหลักอยู่ที่พัทยา
ค่ะตรง
ตรงใกล้ๆบ้านก็ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวก็คือพวกชาวฝรั่งเนี่ย
ใช่แถว Walking Street อะค่ะ
คือณปัจจุบันนี้ก็คือตรง Walking Street นะฮะ
ณปัจจุบันนี้
แล้วก็ อยู่ตรงนั้นเปิดร้าน
คืออเมริกันย้ายมาปุ๊บก็ได้มี นักธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่เกี่ยวกับตัดเย็บเสื้อผ้าย้ายจากอุตภเปามาอยู่ที่พัทยาใต้กัน
ครับ
นี้ทำให้ธุรกิจด้านร้านอาหารด้าน จิวเวลรี่ด้านเสื้อผ้าบูมมากแล้วก็มีร้าน บาร์เบียร์เพิ่มขึ้นแถวมารินบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยมาดัดแปลงที่ที่เรามีอยู่เนี่ย ทำเป็นที่ขาย กาแฟโบราณเนี่ยโชห่วยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นร้านอาหารเล็กๆแล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์เพื่อให้อเมริกันได้นั่งได้ดื่มได้กิน
ครับ แต่ณปัจจุบันนี้คือตรงนั้นก็ยังอยู่
ก็ดีค่ะ ตอนณปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่แต่เป็นโรงแรม P72
อ๋อ
ค่ะพอหลังจากที่ทำบาร์ได้ระยะหนึ่งก็ เปลี่ยนแปลง คือได้แต่งงาน พอแต่งงานแล้วก็ เปลี่ยนแปลงจาก ตรงนั้นเป็นโรงแรม ก็เปลี่ยนเป็นโรงแรม
อ๋อ
P72
ที่72ซึ่งอยู่ตรงถนน Walking Street
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ตรงนั้นก็เกิดมานาน ถ้านับณ ถึงตอนนี้ก็ประมาณเกือบ40 ปีแล้ว มาแล้ว
ตอนนี้คือพูดง่ายๆว่า <coughs> คุณนวรัตน์นะฮะไม่ได้มีธุรกิจแค่ตรงนั้น
ค่ะ
มีธุรกิจโรงแรม
ค่ะก็ขยับขยาย
ธุรกิจร้านอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็คือดำรงตำแหน่ง เป็นประธาน
ตอนนี้งานการกุศล ถ้าที่ณปัจจุบันนะคะไม่ได้เกี่ยวกับที่ผ่านมา
ครับ
ณปัจจุบันนี้ก็เป็นกรรมการกิ่งกาชาด
ครับ
ของอำเภอบางละมุง
ครับ
เป็นประธานชมรมกอล์ฟสตรีภาคตะวันออก
ครับ
ก็เป็นประธานชมรมร้านอาหารเมืองพัทยา
อ่าฮะ
ประธาน